ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel ก็เป็นประจำทุกวันแต่เช้า รู้เปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับโอ้วันนี้มาจะอึดอัดนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องหายใจทางปากด้วยฮะพูดไปด้วยหายใจทางปากด้วยเพราะไอ้จมูกนี่หายใจไม่ได้เลย <laughs> จมูกปิด นะ ก็ อาจจะช้าไปนิดหน่อยนะวันนี้นะเพราะว่าผมหายใจทางปากด้วยแล้วก็พูดไปด้วยก็เลยจะเหนื่อยนิดนึงนะตามนั้นเพราะว่าจมูกมันปิดนะครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยผมแพ้อากาศนะครับแล้วก็แพ้ยาวแล้วก็แต่ผมก็เช็คแล้ววัดแล้วก็โอเคปกติดีไม่มีปัญหาแต่ว่าคงจะเป็นหวัดคัดจมูกตามธรรมชาตินะครับนะตามนั้นไป แต่นี่ว่า ก็ว่าจะไม่มาว่าจะพักแต่ก็มันก็คืออยากจะมาพูดนะอยากจะมาพูดในเรื่องของโอ้โหเมื่อวานนี่ก็ นะช่อง AHi Channel ว่าอย่างที่ผมบอกแล้วครับเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสุจรุกโชคเบญจโลกธาตุ มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำพร้อมกับมาอัปเดตตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าสู่มุมให้โชคให้ลาภ ที่มีผลต่อตัวเลขทุกวันนะท่านติดตามไปได้เลย subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนลาภวิ่งมาท่านทุกวันแน่นอนนะ อย่างเมื่อวานนี่นะเราก็พูดถึงในเรื่องของหลักวิชานะ ที่จริงแล้ว ผมก็เสร็จแล้วอัดเรียบร้อยใช่ไหมเราก็ไม่รู้หรอกเราก็เมื่อวานผมก็มีภารกิจอ่ะ เมื่อวานก็เป็นแต่ว่าเราต้องมีภารกิจต้องไปนะต้องขออภัยท่านด้วยนะน้ำมูกมันจะไหลหรือนิดนึงด้วยต้องขออภัยด้วย แล้วก็ เราก็ต้องไปอ่ะไปแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ได้ดูหรอกผลว่าเป็นยังไงเสร็จแล้วผมก็มาดู เสร็จภารกิจค่ำๆมืดๆแล้วผมก็ดูคลิปของผมได้แหละ ที่เราทำไปก็ดูคลิปของตัวเองว่าเป็นยังไงวิเคราะห์ไปยังไงโอ้โหผมดูเลยนะ ผมก็ยังทึ่งในวิชาไม่แต่ตัวผมเองนะ ดูคลิปที่ตัวเองทำเองพูดเองเนี่ย มันก็ยังทึ่งในหลักวิชาเหมือนกันนะ โอ้วันที่10เนี่ยผมว่าท่านไม่ไปเนี่ยไม่ได้หรอกนะในหลักวิชาที่ผมเอามาสอนท่านเนี่ย นะมันสุดยอดจริงๆนะผมมาดูคลิปตัวเองโอ้ยอะไรมันจะโคตรแม่นขนาดเนี้ย จริงๆ แล้วผมให้24รอบ 6:30เลยนะ แล้วก็รอบอื่นก็โอเครอบ24 31อย่างเงี้ย แต่รอบ24เดี๋ยวผมวิเคราะห์เลยชัดเจนมากๆเลยนะใครไม่ได้ตังค์ใครไม่ได้เงินนี่ผมก็ถือว่าท่านต้องไปเปิดดวงตัวเองอะ ผมก็บอกเลย24จัดๆแล้วผมดูแล้วผมจะขนลุกตัวเองนะ อันนี้จริงๆครับ เราดูแล้วเราจะขนลุกตัวเองในหลักวิชานะหมายถึงว่าหลักวิชาเราดิถ้าเราเรียนมาแล้วเราเอามาวิเคราะห์ดีนะ มันไม่ใช่ว่าตัวเรานะแต่ว่ามันเป็นหลักวิชาเลยอะ ผมจะบอกโอ้โหโคตรแบบ ทึ่งอะแล้วก็โคตรแม่นจริงๆ24แล้วก็ขนลุกอะเวลาเราดูคลิปตัวเองแล้วนะ ผมก็จะไม่ค่อยได้ดูคลิปตัวเองแต่เมื่อวานนี้ว่าเราจะรู้ว่าเราคลิปเราพูดอะไรไปบ้างที่มันออกแล้วเพราะว่าเราก็ยังอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเราก็ไปฟัง พอไปฟังเสร็จโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยโคตรแม่นเลยโดยเฉพาะอีกรอบหนึ่งรอบ19 นาฬิกาใช่ไหม รอบใน Executive Channel อะครับอันนั้น38เต็มเต็มตัวเดียวคู่เดียวเลยโอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะ24ก็วางให้คู่เดียวด้วยในรอบ 6:30 แล้วก็ในรอบ ทุ่มครึ่งก็38คู่เดียวเลย ผมบอกแล้วโอ้โหผมพูดตัวเองนะผมพูดกับตัวเองนะ เราพูดกับตัวเองนะโอ้โหคัมภีร์รวยเนี่ย มันสุดยอดอะโคตรบรมโคตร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 แม่นอะ และแม้แต่เราทำคลิปเราเองนะเราไปดูแล้วเนี่ยเรายังมาแบบโอ้โหมันสุดยอดอ่ะเขาเรียกว่า มันอะไรจะโคตรแม่นขนาดนั้นอะผมก็ยังไม่เคยไม่รู้ว่ามันจะแม่นอะไรขนาดนั้นนี่ผมไม่ได้มาพูด นั่นนะแต่ว่าผมไปดูแล้วผมก็มาพูดให้ท่านฟังท่านอยากจะรู้ว่าแม่นแค่ไหนท่านก็ไปดูเองคลิปเมื่อวานเนี่ยแต่ว่าอื่นๆด้วยก็เหมือนกันนะผมไม่ค่อยได้ดูนะแต่ว่าเมื่อวานผมมา นั่งดูนะมานั่งดูแล้วก็ โอ้มันสุดยอดจริงๆอ่ะผมนั่งดูเสร็จมันก็สุดยอดจริงๆเข้าหลักจริงๆเลยนะ เนี่ยครับผมก็จะ แน่นจมูกไปอะไรไปวันนี้อาจจะไม่ <laughs> ก็เลยมานิดหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยมันสุดยอดจริงๆแหละผมมาดูด้วยตัวเองดูคลิปตัวเองแล้วก็โอ้โห มันสุดยอดจริงแล้วตรงร่องตรงสายตรงทาง นะและสายดาวนี่โอ้โห มันสุดยอดจริงๆแล้ววันที่10เนี่ยท่านจะไม่ไปได้ไงผมยังงงอยู่นะชุดวิชาถ้ามันแม่นขนาดเนี้ย นะท่านเดินมาสายแห่งโชคลาภสายการเสี่ยงแล้วเสี่ยงอะไรเนี่ยถ้าเกิดถ้าท่านไม่ไปเนี่ยผมจะว่าแล้วเปิดโอกาสให้ท่านด้วย25ท่านตอนนี้ก็อยากให้เต็มอ่ะ นะก็แล้วแต่ท่านนะแล้วแต่การตัดสินใจของท่านแต่วิชาเนี่ย ผมก็ได้พิสูจน์ให้ท่านเห็นแล้วว่าโอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะ แล้วผมมานั่งดูคลิปของผมเองผมยังขนลุกเลยเฮ้ย24เป็นไปได้ไง แล้วผมก็รู้สึกว่าดีใจนะเพราะว่าเราปล่อยให้ดาวทำงานใช่ไหมเราใส่24ไว้38ไว้นะใส่ทั้ง3รอบได้แหละก็ใส่ไว้ธรรมดาปกติ นะก็อย่างที่คุณดรเชษฐ์ที่ว่าแล้วก็ใส่ไปตามนะก็โอเค เงินมันเด้งขึ้นมาก็โอเคแล้วพอแล้วเพราะเรามั่นใจในดาวก็ทำงานจริงเมื่อวานโอ้สุดยอดมากๆผมมาดูคลิปของผมอะ ผมก็เน้นเลยนะ24แล้วก็38อย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดจริงใน Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดมากส่วนใน AHi Channel ก็ถือว่าผมเน้นให้ท่านอยู่แล้ว ใช่ไหม24แต่ว่ามันไม่ได้เป็นรอบๆแต่ว่าใน Executive Channel เนี่ยมันเป็นรอบๆไปรอบ5โมงรอบ6โมงรอบทุ่มรอบ2ทุ่มอย่างเงี้ยมันจะเป็นรอบไปแล้วก็ผูกดวงแต่ละรอบไปให้ท่านเห็นจับจ้าให้แต่ละรอบแต่ละรอบไปก็ถือว่าสุดยอด มากๆในชุดวิชาเนี่ย ในชุดวิชาที่ผมนำมาสอนท่านที่ผมพูดอยู่เสมอๆเนี่ยในชุดวิชาเนี่ยครับ ใน3หลักสูตร8ชุดวิชาเนี่ยนะวันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภาพผมเท่าไหร่นะเพราะว่าน้ำมูกผมไหลอะครับต้องขออภัยด้วย นะ ก็จะเป็นหลักสูตรที่แบบโอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะแล้วก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะผมก็ว่าไปตามนั้นแล้วก็วันที่10อ่ะถึงอยากให้ท่านไปในส่วนหนึ่งนะวันที่10อ่ะนะ เพราะว่าไปอบรมภาคพิเศษเนี่ยผมถือว่า ผมจะใส่ ความรู้ที่มีแล้วก็ในจุดต่างๆที่แต่ละรอบแต่ละรอบเราจะต้องทำยังไงให้มันตรงจุดตรงร่องตรงรอบอะ แต่ดวงดาวเนี่ยผมว่าถือว่าเขาอยู่ในร่องในรอยและในรอบของเขาถ้าเราเข้าใจจริงเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆนะวันที่10ท่านต้องไปนะ ถ้าต้องไปเลยประมาณสักเอาขอให้ได้ประมาณสัก เอาสักอีกสัก5ท่านนะเอา5ท่านถ้าน่าจะลงตัวอยู่พอดีสักมาสัก ได้สักอีกสัก10ท่านก็ดีอ่ะพอดีลงตัวพอดี10ท่านนะ ไปกันก็งานนี้ก็จะถือว่าไปแต่ว่า คือการตัดสินใจอยู่ที่ตัวท่านนะ แต่ว่าเรื่องของ โน่นนี่นั่นมันก็มีบ้างแต่ว่าการตัดสินใจมันอยู่ที่เราด้วยส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดวิชามันแม่นขนาดเนี้ย มันได้ตรงร่องตรงรอยแม่นขนาดเนี้ย ผมว่าถ้าเราไม่ไปแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ก็ถือว่าก็แล้วแต่ท่านแล้วกันตามนี้มาแล้วกันก็อยากให้ไปแหละนะเพราะว่าวันที่10นี่ถือว่าโอ้สุดยอดมากๆจะถึงเลยนะเนี่ยจะสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้ว <laughs> จะถึงเดือนพฤศจิกาเลยนะเพราะถ้าความรู้ที่ผมจะให้สิ่งที่จะต้องไปตักตวงเอาเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะวันที่10นี่ผมถือว่าเป็นเคล็ดลับวิชาเลยนะ ไม่งั้นถ้าต้องไปรอบ8เซียน ไปรอบ8เซียนนี่ถือว่าสุดยอดอยู่ในคัมภีร์รวยนะ ถือว่าสุดยอดมากๆนะเมื่อวานนี่ที่ถ้าไปดูถ้าย้อนไปดูนะวันนี้ผมไม่มีอะไรหรอกก็ตัวเลขอาจจะได้พูดมากเพราะว่าวันนี้ก็ ถ้าก็ไปดูเอาแล้วก็ลองศึกษาค้นคว้าเอานะส่วนใบวิเคราะห์ใบอะไรต่างๆนะที่ผมขึ้นให้ท่านดูผมก็จะไม่ได้พูดอะไรมากหรอกเพราะว่า มัน พูดไปแล้วมัน เขาเรียกว่าผมหายใจทางปากด้วยไงมันก็เลยกลายเป็นนั้นใบหวานใบอะไรท่านก็ไปดูเอาอันนี้ใดเป็น R Channel นะสายเจาะสายอะไรท่านก็ไปดูเอาตามนี้ นะแคป ไปพิจารณาเอานะแคปไปพิจารณาเอาส่วนใน Executive Channel ก็ผมถือว่ามันก็ถือว่าสุดยอดอะนะสุดยอดจริงๆและตามร่องตามสายตามทางเขา แต่ใน Executive Channel เนี่ยผมรับแค่19ท่านไงแต่ว่าเดิมเขามีอยู่แล้ว แต่ Executive Channel เนี่ยท่านจะต้องคือสมัครเข้าไปแล้วก็ ใน19ท่านแต่ตอนเนี้ย ใน Executive Channel เนี่ย ตอนเนี้ย ผมจะเปิดรับแค่เอา19ท่านแต่ว่า คือเปิดรับแค่ถึงสิ้นเดือนนี้นะใน Executive Channel เนี่ยในกรณีพิเศษเนี่ย และส่วนท่านใดที่จะไปวันที่10เนี่ยท่านได้เข้าในช่อง Executive Channel อยู่แล้วนะ คือให้เป็นกรณีพิเศษแต่ว่าในเดือนเนี่ย19ท่านเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยผมให้กรณีพิเศษด้วยเช่นเดียวกันที่จะเข้าไปอยู่ในช่อง Executive Channel กับเราได้เนี่ยนะก็19ท่านและหลังจากนั้นไปใครที่จะไปอยู่ในช่อง Executive Channel เนี่ย นะค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งแหละเพราะว่าคือไม่ลำบากหรอกถ้าท่านใจถึงก็เข้าไปได้แน่นอนแล้วก็ท่านเข้าก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนด้วยช่องนี้แล้วมันวางตัวเดียววางตัวเดียวอย่างเงี้ยตามรอบตามอาจจะข้ามรอบบ้างข้ามรอบบ้างแต่ว่าตัวเดียวตัวเดียวเด็ดๆเลยอย่างวัน2 4 3 8อย่างเงี้ยท่านได้ทั้ง2รอบเต็มๆเลยนะวันตรงรอบมากๆดีมากๆเลยเมื่อวาน สุดยอดมากๆแล้วผมดูแล้วผมยังขนลุกเลยว่าเฮ้ยวิชามันอะไรมันแม่นขนาดเนี้ย นะแต่บางคน ก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันจะเรียนยากไหมมันจะเข้าใจยากไหมอะไรไหมไงแต่คือจริงๆไม่ต้องไปกังวลนะเพราะว่าบางคนไม่มีพื้นฐานด้านโหราศาสตร์อะไรเงี้ยทำไงอาจารย์ แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยผมไม่ได้ไปสอนโหราศาสตร์นะ ผมสอนตำแหน่งดาวที่เข้าสู่ในจุดตำแหน่งโหราศาสตร์ว่าตำแหน่งเนี้ยมันมาอย่างเงี้ย แล้วเป็นตำแหน่งดาวที่เราจะ หาเป็นตัวเลขอ่ะไม่ได้เป็นพยากรณ์มันจะง่ายขึ้นเยอะง่ายกว่าแบบง่ายอ่ะบรมง่ายอ่ะ ท่านไม่ต้องไปกังวลนะ วันนี้ท่านต้องตัดสินใจนะวันนี้นะวันที่26เลยนะวันนี้นะเดี๋ยววันนี้ก็ยืนยันแล้ว หรืออย่างไรท่านก็ไม่รู้ท่านก็ด้อมๆมองๆไปดูแต่ว่าผมว่าท่านจองมาก่อนดีกว่ามันจะได้มีที่นั่งที่อะไรเรียบร้อยเพราะว่าเราจองห้องไม่ใหญ่ครับเราจองห้องไม่ใหญ่จองห้องเล็กแค่25ท่านเอง เราเข้าไปเล็กแล้วท่านจะได้เข้าใน Executive Channel ด้วยอันนี้สำคัญมากนะ Executive Channel เนี่ยต่อไปจะเป็นแบบ พิเศษมากๆนะถึงจะเข้าไปในช่อง Executive Channel ได้เพราะถือว่าผมว่าการวางดาวนี่ผมว่าสุดยอดมากๆและการวางดาวนี่ทั้ง3ตัว2ตัว4ตัวนี่ถือว่าสุดยอดวันนั้นก็4ลาว4ตัวแตกใช่ไหม3 1 0 9อ่ะแตก4ตัวแตกเลยลาว ถ้าจะอยากเข้าไปหยิบล้านถ้าก็เข้าไปตรงนี้เพราะว่า4ตัวเนี่ยมันเห็นเงินเนี่ย นะมันเห็นเงินเหมือนถ้าถูกรางวัลที่1แหละถูก6ตัวเนี่ยเหมือนถูกรางวัลที่1แต่4ตัวมันง่ายกว่า6ตัว นะ4ตัวมันง่ายกว่าตัวแล้ว4ตัวเราก็มีแนวทางและทำได้ นะและทำได้ทั้งทำได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็นะหรือว่าถ้าจะสั่งหนังสือก็ได้ผมให้เดือนธันวาเนี่ยไอเดือนพฤศจิกาเนี่ยถ้าสั่งหนังสือในชุดคัมภีร์รวยปี67ท่านก็จะได้เข้าไปสู่ในช่อง Executive Channel เช่นเดียวกันนะเฉพาะสั่ง ในเดือนพฤศจิกายนนะสั่งในเดือนนี้เลยนะสั่งเลยแล้วก็จะได้เข้าไปอยู่ในช่องนี้เหมือนกัน นะแต่ว่าเพราะฉะนั้นก็คือแกว่าผมขอแค่รับ19ท่านนะสงวนสิทธิ์ไว้แค่19ท่านเท่านั้นเองในเดือนนี้นะเพราะว่าถ้าเยอะแล้วผมต้องเวลาผมอัพขึ้นไปก็ต้องเอาชื่อเอาอีเมลท่านไปใส่ ถ้าหลายเยอะมันก็เยอะ นะมันก็เป็นชั่วโมงไงเวลาใส่ข้อมูลเข้าไปนะเพราะฉะนั้นก็ช้านิดหน่อยนะครับเอา ก็ว่าไปตามนี้แล้วกันนะวันนี้ผมว่าจะไม่ค่อยได้นะเพราะว่าผมหายใจทางปากไงไม่ค่อยสะดวกไงก็เลย เหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวน้ำมูกผมก็จะไหลอยู่ตลอดเวลามันก็เลยไม่ค่อยสะดวกก็เลยไม่ได้พูดตัวเลขจริงๆผมก็กินยาเลยนะ ผมก็เช็คแล้วล่ะเมื่อเช้าก็เช็คแล้วมัน ปกติแต่คงจะเป็นหวัดหรือแพ้อะไรบางอย่างนะมันแพ้สะสมหรือเปล่า ไอ้แพ้ไอ้ แพ้ลูกสาวเนี่ย มันอาจจะแพ้สะสมไงและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเคยเป็นตรงนั้นด้วยพอมาแพ้ปุ๊บก็เลยแพ้ยาวกินยาก็เอาไม่อยู่นะครับ กินยาหมอกินยาเอาไม่อยู่ ก็เลยวันนี้ก็เลย ไม่ได้พูดตัวเลขนะก็เอาตามนี้แล้วกันเนาะขอให้ท่านก็ไปวิเคราะห์เอาเมื่อกี้ที่ผมขึ้นให้ท่านแล้วท่านก็ไปวิเคราะห์เอาแบบสบายๆยังไงก็ตามวันนี้ขอให้ยิ้มรับทรัพย์นับเงินล้านนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับและอย่าลืมวันที่10นะ วันที่10ท่านต้องไปจริงๆละขออีกสัก10ท่านโอเคเลยครับนะขอให้โชคดีครับวันนี้นะ